โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนเจริญศิลป์ศึกษาโพธิ์คำอนุสรณ์ A School of Creativity, Innovation and Passion ที่นี่เราเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพ และเราพร้อมสนับสนุนให้คุณได้เรียนในแบบที่คุณถนัด ห้องเรียนพิเศษ อี ไอ เอส มุ่งเน้นการเรียนรู้แบบบูรณาการ พัฒนาภาษาอังกฤษเพื่ออนาคตสากล ไม่ว่าคุณจะอยากเป็นวิศวกร พยาบาล ศิลปิน โปรแกรมเมอร์ นักกฎหมาย ครู หรือผู้ประกอบการ เรามีแผนการเรียนที่พาคุณไปถึงจุดหมาย แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และสื่อดิจิทัล แผนการเรียนศิลปะดนตรี แผนการเรียนภาษาอังกฤษภาษาจีน ที่นี่เราไม่เพียงแค่สอน แต่เราสร้างโอกาสให้คุณก้าวสู่อนาคตของตัวเอง เพราะเราเชื่อว่า Creativity เปลี่ยนความคิด Innovation เปลี่ยนโลก Passion เปลี่ยนอนาคต รายงานการเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของโรงเรียนเจริญศิลป์ศึกษาโพธิ์คำอนุสรณ์ ปัจจุบันโรงเรียนเจริญศิลป์ศึกษาโพธิ์คำอนุสรณ์บริหารงานโดยนายเอกศักดิ์อาจหาร ผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่นจากสบมท พร้อมด้วยนายสมหมายเพียสา และนางชุติมนต์รินทชัย รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีบุคลากรทั้งสิ้น สี่สิบเจ็ด คน และมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น แปดร้อยสามสิบสอง คน แบ่งโครงสร้างการบริหารงานเป็น สี่ ฝ่าย ได้แก่กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานงบประมาณ และกลุ่มบริหารงานทั่วไป ด้านความปลอดภัย ความปลอดภัยของนักเรียนในการเข้าสู่โรงเรียนและออกจากโรงเรียน เราได้มีการแต่งตั้งครูเวรประจำวันในแต่ละเดือน เพื่อดูแลนักเรียนในตอนเช้า และออกจากโรงเรียน มีการประสานงานกับสถานีตำรวจภูธรเจริญศิลป์ในการจัดเจ้าหน้าที่ในการให้ความสะดวกด้านการจราจร รวมถึงมีโครงการจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการขับขี่ปลอดภัยใส่ใจจราจรอีกด้วย มีการจัดสภาพแวดล้อมเพื่อให้นักเรียนปลอดภัย โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่ดี มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการดูแลระบบน้ำดื่มให้สะอาดปลอดภัย ดูแลระบบไฟฟ้า ซ่อมแซมประตูหน้าต่าง ตรวจสอบอุปกรณ์ดับเพลิง ตัดหญ้าทำความสะอาด และตรวจสอบอุปกรณ์กีฬาให้ปลอดภัยพร้อมใช้งาน การป้องกันภัยธรรมชาติ โรงเรียนมีการจัดทำแผนเผชิญเหตุโดยยึดหลักการทำงาน สาม ป ได้แก่ ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม รวมถึงมีแผนการจัดการอบรมแผนเผชิญเหตุให้กับคุณครูและนักเรียน ด้านการป้องกันภัยยาเสพติด ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการผู้รับผิดชอบโครงการ มีการรณรงค์เปิดเทอมปลอดภัยห่างไกลบุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติด เผยแพร่ในทุกช่องทางทางเว็บไซต์และโซเชียลมีเดียของโรงเรียน การดูแลด้านโภชนาการและสุขภาพได้มีการเตรียมความพร้อมห้องปฐมพยาบาลให้สะอาดปลอดภัย และเตรียมยาเวชภัณฑ์ต่างๆ พร้อมให้บริการนักเรียนในกรณีที่เจ็บป่วย รวมถึงมีการพ่นหมอกควันกำจัดยุงลาย ในช่วงก่อนเปิดภาคเรียนโดยได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลตำบลเจริญศิลป์ ด้านการส่งเสริมผู้เรียน โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีคำสั่งแต่งตั้งครูที่ปรึกษาสำหรับนักเรียนทุกระดับชั้น มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน การจัดประชุมผู้ปกครอง มีการคัดกรองนักเรียน นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้นำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนแบบออนไลน์เข้ามาใช้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนและผู้ปกครอง มีการส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ และการสอนซ่อมเสริม สอนชดเชย หรือกิจกรรมเสริมทักษะ โดยได้ดำเนินการพัฒนาผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ พี แอล ซี สำหรับครูในทุกกลุ่มสาระ เพื่อจัดทำทะเบียนผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษ เพื่อนำไปออกแบบและพัฒนากิจกรรมส่งเสริมศักยภาพที่หลากหลาย นอกจากนี้ยังได้มีการจัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริมและสอนชดเชยสำหรับนักเรียนที่มีผลการเรียนต่ำกว่ามาตรฐาน หรือนักเรียนที่ขาดเรียนบ่อยในรายวิชาหลัก มีการส่งเสริมอาชีพ โดยทางโรงเรียนได้ฝึกทักษะอาชีพการเป็นช่างภาพที่ห้องสตูดิโอ เพื่อให้บริการถ่ายภาพให้กับนักเรียนในโรงเรียน และฝึกการหารายได้ระหว่างเรียน มีการร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก ได้แก่โรงพยาบาลสถานประกอบการ เพื่อนำนักเรียนที่สนใจไปฝึกปฏิบัติงานในพื้นที่จริง นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้จัดกิจกรรมแนะแนวอาชีพ โดยการบรรยายจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ รวมถึงการเวิร์กช็อปทักษะอาชีพต่างๆ ทางโรงเรียนได้รับการจัดสรรสื่อการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ตามแนวทาง STEM Education จากสพท รวมถึงได้รับงบประมาณในการจัดซื้อวัสดุและหนังสือเรียนเพิ่มเติม ในโครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ ได้มีการจัดซื้อหนังสือเรียนตามแนวทางการดำเนินงานตามโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษา ปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสพท มีการใช้ระบบอินเทอร์เน็ตจากสองบริษัทรวม หก วงจร เพื่อลดความเสี่ยงต่อการขัดข้องของสัญญาณ ทำให้การใช้งานสำหรับการจัดการศึกษาได้เต็มประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังได้มีการดำเนินงานสำรวจโต๊ะเก้าอี้นักเรียน และมีการดำเนินการจัดซื้อเพิ่มเติมจำนวน หนึ่งร้อยห้า ชุด เพื่อให้เพียงพอต่อการใช้งานในภาคเรียนที่หนึ่ง ด้านการพัฒนาคุณภาพ โรงเรียนได้มีการดำเนินงานในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยได้มีการเสนอร่างหลักสูตรสถานศึกษาต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อพิจารณาและให้ความเห็นชอบเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ได้มีการประกาศใช้หลักสูตรสถานศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งหลักสูตรในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมุ่งเน้นการพัฒนาให้มีความหลากหลายเพื่อตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคลและศักยภาพของผู้เรียน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นมีจำนวน สาม หลักสูตร ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายมี สอง หลักสูตร จำนวน ห้า แผนการเรียน ด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เราได้มีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยกำหนดให้ครูและบุคลากรทุกคนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อนำเข้าสู่การจัดการเรียนการสอนของครูทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาในโรงเรียน โรงเรียนเจริญศิลป์ศึกษาโพธิ์คำอนุสรณ์ได้ขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา โดยจัดการเรียนรู้ในรูปแบบของรายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันการทุจริตสำหรับนักเรียนทุกระดับชั้น ทุกภาคเรียนทุกปีการศึกษา การวัดและประเมินผลเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ได้มีการนำผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาทำการวิเคราะห์ พบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดอยู่ในระดับ สาม ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ หกสิบแปดจุดเก้าหนึ่ง การส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ทางโรงเรียนได้มีโครงการที่เกี่ยวข้องในการส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน และก็มีผลการประเมินในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับดีเยี่ยมคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดสี่สอง ระดับดีคิดเป็นร้อยละ หกจุดห้าเจ็ด และผ่านคิดเป็นร้อยละ สาม และเมื่อพิจารณาเป็นรายด้านพบว่าด้านรักชาติศาสตร์กษัตริย์ ด้านใฝ่เรียนรู้ และด้านมีจิตสาธารณะ มีผลการประเมินดีเยี่ยมสูงสุดตามลำดับ ด้านนโยบายและจุดเน้น โครงการพาน้องกลับมาเรียน การนำการเรียนไปให้น้อง การติดตามช่วยเหลือเด็กที่หลุดออกจากระบบ Zero Dropout โรงเรียนเจริญศิลป์ศึกษาได้ดำเนินโครงการจสสร้างฝันปันโอกาสการศึกษาทางเลือก ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาจนถึงปัจจุบัน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการจัดทำปฏิทิน นักเรียนการศึกษาทางเลือก เพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ไม่สามารถมาเรียนได้ โดยได้มีการแต่งตั้งครูเพื่อดำเนินการวัดผลและประเมินผลตามตัวชี้วัดในหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยใช้วิธีการประเมินที่หลากหลาย การดำเนินการขับเคลื่อนพีซ่ามีแผนการขับเคลื่อนการพัฒนาศักยภาพการจัดการเรียนรู้ในการส่งเสริมสมรรถนะและความฉลาดรู้ของผู้เรียนตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติพีซ่า โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสี่ กำหนดให้มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้พิซซ่าในคาบเรียนที่ หก ของทุกวันอังคาร เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทำข้อสอบพิซซ่าในระบบพิซซ่าสไตล์ หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนของเราได้มีการดำเนินการขับเคลื่อนโครงการ หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาให้มีมาตรฐานและศักยภาพในการพัฒนาผู้เรียนได้อย่างรอบด้าน มีการจัดทำคู่มือการดำเนินโครงการ มีการบรรจุโครงการไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการกำหนดไทม์ไลน์ในการดำเนินงานตลอดปีงบประมาณ รวมถึงมีการรายงานความก้าวหน้าให้ต้นสังกัดรับทราบตามลำดับ พร้อมทั้งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีการประเมินตนเอง ผ่านระบบ Connect อี ดี ครบถ้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การส่งเสริมการเข้าใช้งานแพลตฟอร์มส่งเสริมการเรียนรู้ เอส พี เอ็ม สกล Smart Space เราได้มีการประชุมชี้แจงการเข้าใช้งานแพลตฟอร์มส่งเสริมการเรียนรู้ โดยแจ้งให้คุณครูที่ปรึกษารับทราบแนวทางการขับเคลื่อนและการใช้งานแพลตฟอร์มดังกล่าวในช่วงปิดภาคเรียน นักเรียนของเราได้มีการเข้าใช้งานแพลตฟอร์ม และได้รับวุฒิบัตรจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร โครงการสุขาดีมีความสุข โรงเรียนได้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์มาตรฐานในการดำเนินงานตามหลัก ห้า ส และได้รับงบประมาณในการปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำเพื่อให้เพียงพอต่อการใช้บริการห้องน้ำของนักเรียน และทั้งหมดนี้ก็คือการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของโรงเรียนเจริญศิลป์ศึกษาโพธิ์คำอนุสรณ์ครับ